ระบบขนส่งทุกระบบเลยนะครับก็พร้อมรองรับการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครของประชาชนนะครับหลังจากวันหยุดยาวนะครับซึ่งก็คาดการณ์นะครับว่าจะเริ่มหนาแน่นในวันนี้แล้วก็มั่นใจนะครับจะไม่มีปัญหาผู้โดยสารตกค้างครับบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขสนะครับรายงานว่าระหว่างเมื่อวานกับวันนี้นะครับก็จะเป็นมีการเพิ่มรถไว้รองรับประชาชนที่จะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครนะครับไปจนถึงพรุ่งนี้เลยนะครับโดยมีการจองตั๋วล่วงหน้าขากลับไว้เป็นจำนวนมากเลยนะฮะซึ่งบขสครับก็ได้เพิ่มเที่ยววิ่งจากปกติเนี่ยมี หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เที่ยวต่อวันนะครับก็คาดว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมากที่สุดในวันที่สามมกราคมนี้นะครับก็คือวันนี้นั่นเองประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน คนเลยทีเดียวครับพี่แพทย์รวม รวมเที่ยวกลับนะครับระหว่างวันที่สองถึงสี่มกราคมนี้ก็จะมีผู้โดยสารถึง สี่แสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คน ลดลงจากปีก่อนนะครับถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ครับที่มีผู้โดยสาร ใช้บริการของบขสนะครับ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบสอง คนครับโดยผู้โดยสารที่ลดลงนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากราคาน้ำมันที่ลดลงก็ทำให้ประชาชนนะครับหันไปใช้รถยนต์ส่วนตัวเดินทางกันมากขึ้นครับรวมถึงการหันไปใช้บริการของสายการบินต้นทุนต่ำหรือ low cost airline นั่นเองครับ
ค่ะทางด้านการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟทนะคะก็เตรียมแผนรองรับการเดินทางของประชาชนเที่ยวกลับกรุงเทพระหว่างวันที่ สามถึงสี่ มกราคมนี้นะคะโดยจัดเดินขบวนรถพิเศษเส้นทางสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือเพิ่มเติมจากขบวนรถปกติที่มีเดินประจำในทุกเส้นทางแล้วก็พ่วงตู้โดยสารชั้นสามนะคะประมาณ หนึ่งถึงสอง ตู้ต่อขบวนกับขบวนรถเร็วในเส้นทางสายเหนือตะวันออกเฉียงเหนือส่วนเส้นทางสายใต้นะคะไม่มีเดินขบวนรถพิเศษแต่ว่าจะเพิ่มตู้โดยสารแทนค่ะโดยผู้โดยสารรถไฟนะคะได้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์หมายเลข หนึ่งหกเก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะและขอความร่วมมือประชาชนที่เดินทางขอให้ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยในการเดินรถห้ามยืนระหว่างหัวต่อรถโดยเด็ดขาดนะคะห้ามใช้บันไดเป็นที่โดยสารห้ามขึ้นรถในขณะที่รถเนี่ยกำลังเคลื่อนที่เพราะว่าอาจจะพลัดตกเสียชีวิตแล้วก็งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะทั้งในสถานีแล้วก็บนขบวนรถไฟเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารค่ะ
ครับส่วนท่าอากาศยานไทยนะครับหรือทอทซึ่งบริการท่าอากาศยานหลัก หก แห่งของประเทศไทยนะครับนั่นก็คือสุวรรณภูมิดอนเมืองภูเก็ตเชียงใหม่แม่ฟ้าหลวงเชียงรายและหาดใหญ่นะครับก็คาดว่าในช่วงหยุดเทศกาลปีใหม่วันที่ ยี่สิบเก้า ปีที่แล้วนะครับถึงวัน ถึงวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีผู้โดยสารเดินทางผ่านท่าอากาศยานของทอทกว่า สองจุดห้า ล้านคนหรือเฉลี่ยวันละ สามแสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คนและมีเที่ยวบิน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบเอ็ด เที่ยวบินหรือเฉลี่ยวันละ สองพันสองร้อยหกสิบสอง เที่ยวบินครับซึ่งผู้โดยสารสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ เอ โอ ที Contact Center ครับหมายเลข หนึ่งเจ็ดสองสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ